สวัสดี
เริ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาเดีย
ดิฉันหญิงนุ้ยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ News Normal สารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
รายการที่จะบอกเล่าข่าวสารเกี่ยวกับวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี วันนี้ดิฉันมีพิธีกรคู่มาด้วยนะคะ เป็นหญิงนุ้ยค่ะ วันนี้พิธีกรคู่ของเรารู้สึกจะสวยเกินหน้าเกินตานะคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้คือไปกัดปัดแก้มมาใหม่ เพราะว่ากลัวจะสู้พิธีกรนาเดียไม่ได้นะคะ
อ่ะดิฉันเข้าข่าวเลยดีกว่าค่ะ ครูนุ้ยเคยเป็นดรัมเมเยอร์ไหมคะงานกีฬาสีอะค่ะ
เคยค่ะ
เป็นไม้ที่เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันไม้หนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ แล้วไปข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เชิญดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งค่ะ
ค่ะถ้าใครอยากจะให้ทางวิทยาศาสตร์ช่างเพชรบุรีออกไปตัดผมให้ทำหนังสือเข้ามาที่ที่วิทยาลัยเราได้เลยนะคะ
ขอความอนุเคราะห์เข้ามาด้วยได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งานนี้อาจารย์นาเดียได้ไปด้วยไหมคะ
อ๋อนั้นติดสอนค่ะเลยไม่ได้ไปค่ะแต่จริงๆอยากไปมากเพราะว่ามีจิตใจรักในพระพุทธศาสนาค่ะ
อืม สาธุค่ะ
ค่ะ
ดีแล้วค่ะที่ไม่ได้ไปนะคะขอขออนุญาตค่ะ
อ่า
ดิฉันก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าคิวคิวเยอะค่ะ เข้าวัดไม่ค่อยได้
อ๋อ ร้อนเหรอคะ
เยอะค่ะ ไปข่าวต่อไปนะคะ
ค่ะ
เข้าร่วมโครงการ เฮ้ย ฉันอ่านไปแล้วปะพี่เดียอ่าน
ไม่ใช่คุณน่ะยังไม่ได้อ่านนำนักนักศึกษาโครงการ
หรอ อ๋อโอ้มันเหมือนกัน แต่ว่าแยกแยกนักเรียนอ่ะ
อืม
ก็
อ๋องงว่ามันเป็นที่เดียวกันใช่ไหม
เออเออ เออเอาเอาเอาตรงนี้ใหม่เลยใช่ไหมในวัน
เอาใหม่
ที่เดียวกันใช่ไหมตัดเลย
เดียวกัน เออ ตัดไปเลยเนาะ
ตัดไปเลย
มันจะไปแยกกันทำไมวะพระบาบทกับเนี่ย
เออ
เขาให้แยก
อ่ะงั้นก็ต้องเป็นฉันดิข่าว
จริงเหรอ เอออะใครเป็นทีทีเนี้ยล้วนแล้วทีเนี้ย
ก็ต้องฉันดิเพราะไม่งั้นมันเดือดเอออ่ะฉันนี่
อ่ะอ่ะ
จะที่ต่อเนื่องเลย
แหละ
ยี่ห้ากรกฎาคม
ฝึกอบรมกับหลักสูตรการศึกษาเอาใหม่ได้ไหม
อ่ะต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยนะ
เข้าร่วมประชุมต่อมานะคะในวันที่ยี่สิบหก
ในวันเดียวกัน
อ๋อเออวันเดียวกันว่ะ
ต่อ
ต่อมานะคะในวันเดียวกันเอาไม่ได้สำเนียงไม่ได้เอาใหม่นะ
จูนจูน
และในวันเดียวกันนะคะแบะ
สะดุดไปแล้วสะดุดไปแล้ว
เอาใหม่ใหม่ใหม่สามสี่
จบนะคะข่าว
มองมองกล้องค่ะทางเรามีข่าวสารมาแจ้งนะคะตอนนี้วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีของเราได้เปิดรับนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตัดผมและก็เสริมสวยด้วยค่ะโดยมีค่าสมัครแค่เพียงเก้าสิบบาทต่อคนนะคะ
สงสัยนะคะอาจารย์นาเดียคะเก้าสิบ
อะไรคะ
บาทนี้ทุกหลักสูตรเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกหลักสูตร เก้าสิบ บาทค่ะ
แล้วถือเงินมา เก้าสิบ บาทเลยหรือว่าต้องมีอะไรไหมคะ
มีเอกสารส่วนตัวค่ะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านด้วยค่ะ
ได้ที่ไหนคะ สมัครได้ที่ไหน
สมัครได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีทุกวันทำการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ห้องงานทะเบียนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสงสัยค่ะ ในเพจนะคะ จะมีคน สนใจถามว่าอย่างเรียนตัดผมเสริมสวยทำขนมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เรามีอุปกรณ์ให้หรือว่าต้องเตรียมอะไรมาเพิ่มไหมคะ
มีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยค่ะ แค่เตรียมตัวกับใจมาแค่นั้นเลยค่ะ
ตัวกระจายเหมือนคุณนาเดียนะตอนนี้หัวใจไม่ว่างนะคะ
ก็เป็นพักๆค่ะ
ว่างเป็นพักๆรักเป็นช่วงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อ่าเราก็จบข่าวนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพจ Facebook วิไลสารพัดช่างเพชรบุรีด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองนะคะ ดิฉันนาเดีย
ดิฉันหญิงนุ้ยค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จบยัง?